ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ Red Food Red Food เออใช่ กัดปากตัวเอง ว้าว แกมเปรี้ยวมาก ลุ้นกันว่าจะได้ลายไหน อืม แต่เคี้ยวไปยังกินไม่ได้นะครับ เพราะมันจะกลายเป็นหมากฝรั่งนี่ค่ะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ คลิปนี้นะครับใกล้ตอนตรุษจีนกันแล้วติก็เลยจัดคลิปอาหารสีแดงแต่เรายังไม่มีอาหารสีแดง เราไปหาอาหารสีแดงกันที่เซเว่นร้านสะดวกซื้อที่เราเข้ากันบ่อยๆดีกว่าครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในวันตรุษจีนแล้วก็ในปีนี้ด้วยนะครับ กับปีงูอ่ะใครกดไลค์คลิปนี้นะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ โชคดีในปีนี้ตลอดปีและตลอดไปเลย และที่สำคัญคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยเกิดปีอะไรกันอย่างติเนี่ยติเกิดปีขานครับลีสตรอเบอรี่สีแดง ว้าว น่ากิน โอ้ เป็นเยลลี่ปอกเปลือกแบบนี้เลย โอ้ เค้ก gummy เจลลี่ น่ารักโอ้ อืม อร่อยมากแฮมชีส ว้าวบนชีสจืดๆเลยครับ อืม อร่อยมากร้อนร้อนเลย บุกมาแล้วว้าวน่ากินมาก อืม กรึบกรึบแซ่บๆครับ เผ็ด ต่อไปนี้เลยครับเคยลองกันยังอุ้ยเยอะมาก อืมอืมแซ่บมาก เผ็ดแต่อร่อยน้ำดื่มสีแดง ว้าว สดชื่น ว้าว ถั่ว ว้าว อืม รสนี้อร่อยเนาะเผ็ดไม่มากเค็มเค็มเผ็ดซูชิสวยมากโอ้ ตลับข้าวปั้น อืมกุ้งดิ้น โอ้ย ใส่ลงไปว้าว ซา หวานและเปรี้ยวครับ เฮ้ย ยัง Oh my god ฟ้าอีกแล้ว no Red food Red food อืมสวีทเป็นน้ำตาลก้อนๆครับทุกคน แต่ว่าไม่มีรสชาติอะไรนอกจากหวาน อุ้ยมาเป็นตัวน้องสตรอเบอรี่เป็นลูกๆสวยมาก สตรอเบอรี่เต็มมือเลยครับ อืม หล่น อืม หนึบหนึบเป็นกำไม่ใช่เจลลี่ อืม อร่อยรสสตรอเบอรี่เป็นเวเฟอร์ด้วยครับนั่นแหละครับ ใช่กัดปากตัวเอง ว้าวสตรอเบอรี่ลูกสวยมากข้างในตัวสตรอเบอรี่ด้วยครับสวยมากๆเลย มีแยมข้างในด้วยทุกคน อร่อย กี้น้องหมี ขอเป็นสลักลูกหมีแพนด้าด้วยฮะ อืม มีช็อกโกแลตด้านใน เยี่ยมเลยเค้ก ตินครันช์ว้าว อืมกรอบอร่อย เป็นรสโอวัลตินกรอบๆเลยครับ โอ้ยน่าอิสมากหนาๆเลย อืม เปรี้ยวหวานเจลลี่ อืม อืมโอ้ ว้าว โอ้ อะไร ช็อกโกแลต อืมเจลลี่ส้มทองคำตรงกับตรีมวันตรุษจีนจริงครับ โอ้สวยมาก แยมเปรี้ยวมาก อืมเจลลี่น้องหมี ว้าว มัมมี่ อืม อืมเปรี้ยวหวานแล้วอร่อยทุกคน ลุ้นกันว่าจะได้ลายไหน น่ารักมากอันนี้คุ้มมากเลยทุกคนใช้งานได้จริงด้วย Hello Kitty หนังไก่กรอบ อืม กรอบมันกลมกล่อมเนี่ยครับ นี่ใส่เป็นแหวนได้ด้วย แหวนกินได้ อืม อืมอืมหวานไม่มากครับอร่อยแต่หนึบมากกำลังดี ช็อกโกแลตแท่งโอ้สวยมาก อืมมีเม็ดอัลมอนด์ด้านในด้วยดีมาก ว้าวรสสตรอเบอรี่โอ้ อืม หวานกรอบหอมอร่อยครับขนมอะไรอ่ะ ว้าวหุบอยู่แหลมเปียบเลย อืม อืม จุปะจุบสายไหม เป็นสายไหมแบบนี้ อืม แต่เคี้ยวไปยังกินไม่ได้นะครับเพราะมันจะกลายเป็นหมากฝรั่ง อืม อืมจะกลายเป็นหมากฝรั่งเหนียวๆแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีและตลอดไปแล้วนะครับแล้วก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะไหนบ้านไหนไหว้หรือไม่ไหว้ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับบ๊ายบายคลิปนี้เราไปก่อนอยากให้กินสีอะไรอีกในเซเว่นคอมเมนต์กันมาเลยครับ Love you อร่อยทุกอย่างเลย